จ้าวเฟยเยี่ยนวิ่งออกมาจากหลังม่านร้องเพลงก้องกังวานเสนาะไพเราะหู เสียงใสแจ๋วดังระฆังแก้วก็มิปาน ท่าเต้นจ้ำบ๊ะก็งดงามอรชรอ้อนแอ้นทุกก้าวเยื้องย่างแผ่วเบาลีลาเด่น ใครเห็นเป็นต้องสะดุดตา ฮั่นเฉิงตี้แค่แรกพบสบตาก็เหมือนตกอยู่ในมนต์สะกด ตัวแข็งทื่อ ตาค้างไม่กระพริบ เลือดกำเดาไหลออกมาจากรูจมูก ปากก็อ้าหวอจนน้ำลายไหลยืด ตกหลุมพิศวาสในทันที หลังจากนั้นก็หิ้วแม่สาวน้อยเจ้าเฟยเยี่ยนกลับวังทุกค่ำคืน ฮั่นเฉิงตี้ได้ยินมาว่าเจ้าเฟยเยี่ยนที่ว่าสวยแล้ว แต่น้องสาวของเธอสวยยิ่งกว่า แจ่มยิ่งกว่า ความสวยของผู้เป็นน้องสาวนั้น เจ้าเฟยเยี่ยนยังรู้สึกหดหู่ใจด้อยกว่า เมื่อยืนเคียงเทียบกับผู้เป็นน้อง นับจากนั้นเจ้าเฟยเยี่ยนและเจ้าเหอเต๋อสองพี่น้องตระกูลเจ้า จึงได้ก้าวเข้าวังอย่างเป็นทางการ